เรื่องที่ 1.1.3 วิทยาศาสตร์เป็นการศึกษาโดยไม่มีอคติ นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามที่จะทำความเข้าใจปรากฏการณ์ ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือจาก ผลการสังเกตโดยใช้วิธีการต่างๆแล้วสร้างคำอธิบายหรือเสนอแนวทางการตรวจสอบกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ยอมรับแล้ว บางทฤษฎีอาจมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างครอบคลุม ในเรื่องที่ต้องการศึกษา แต่ก็ช่วยให้สามารถกำหนดได้ว่า ต้องสังเกตเรื่องราวใด จะมีความเกี่ยวข้องกันได้อย่างสมเหตุสมผล หรือมีความสอดคล้องกัน แต่ทั้งนี้ จะต้องยอมรับข้อเท็จจริงที่ว่า ทฤษฎีนั้นจะเป็นที่ยอมรับได้อย่างแพร่หลายก็ต่อเมื่อ สามารถนำไปใช้แสดงหรืออธิบายให้เห็นถึง ความสัมพันธ์ระหว่างปรากฏการณ์ต่างๆได้นะครับอย่างกว้างขวาง หรือมีความลึกซึ้งอย่างเพียงพอที่จะยอมรับได้ โดยความเป็นจริงแล้ว บางทฤษฎี ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทำนายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้นนะครับแต่ยังอาจ ใช้อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตได้ด้วยเช่นทฤษฎีเรื่องเปลือกโลกนะครับเปลือกโลกสามารถใช้อธิบายถึงการเกิดแผ่นดินไหว และภูเขาไฟระเบิดได้ โดยอาศัยการศึกษาซากดึกดำบรรพ์บนทวีปต่างๆรูปร่างของทวีปที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ รวมทั้งความลึกของมหาสมุทร และลักษณะของหินที่ปรากฏอยู่ตามแหล่งต่างๆ การนำข้อมูลเหล่านี้มาผสมผสานกัน ก็สามารถใช้อธิบายได้ว่าทฤษฎีที่กล่าวว่าเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัวไปมาได้ นั้นนะครับเป็นจริง และการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในขณะนี้ เพียงแต่การเคลื่อนตัวอาจช้าเร็วมากนะฮะจนในช่วงอายุคนคนหนึ่งอาจยังไม่สามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ การตรวจสอบทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์อีกวิธีหนึ่งทำได้ด้วยการสังเกตปรากฏการณ์ที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวข้องกับทฤษฎีนั้น ถ้าผลการสังเกตทั้งในอดีตหรือในขณะที่กำลังศึกษาอยู่นั้นยังไม่พอเพียง จะพิสูจน์ว่าทฤษฎีนั้นเป็นจริง ก็อาจต้องรอคอยข้อมูลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับเช่นไอน์สไตน์เนี่ยได้เสนอไว้ว่าแสงสามารถเดินทางเป็นเส้นโค้งได้ พร้อมกับแสดงคำอธิบายด้วยสมการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งในยุคนั้นนะครับยังไม่มีผู้ใดสามารถพิสูจน์ได้จนถึงยุคต่อมาเนี่ยจึงมีการพิสูจน์ได้ว่าแสงเดินทางเป็นเส้นโค้งจริง นะด้วยการศึกษาแสงที่เดินทางอยู่ในอวกาศ ผ่านดวงดาวนะที่มีมวลสูงมาก จนดึงดูดให้แสงเลี้ยวเบนไปนะครับจากแนวเส้นตรง ต่อมาได้นำไปสู่การพิสูจน์ว่าแสงมีสมบัติเป็นทั้งคลื่นและอนุภาค การแสดงถึงความสามารถในการทำนายของทฤษฎีต่างๆอาจไม่จำเป็นต้องอธิบายเฉพาะเรื่องนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้นแต่อาจใช้อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต แต่ยังไม่มีการค้นพบมาก่อนในขณะที่เสนอทฤษฎีนั้นด้วยก็ได้ เช่นทฤษฎีเกี่ยวกับการกำเนิดของมนุษย์ นะครับจะตรวจสอบได้จากการค้นพบซาก สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ ซึ่งมีชีวิตอยู่ในอดีตหลายล้านปี เมื่อมีการศึกษาและ ขุด ค้นหาซาก สิ่งมีชีวิตในยุคโบราณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีแนวโน้มว่าทฤษฎีวิวัฒนาการน่าจะเป็นจริง การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ในบางเรื่องจึงอาจเกี่ยวข้องกับการศึกษาหลักฐานร่องรอยและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในอดีตด้วย เมื่อมีความต้องการในการเกิด เมื่อมีความต้องการ ให้เกิดการยอมรับความเป็นจริงในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งยังไม่เป็นที่ยอมรับ หรือยังไม่มีข้อมูลอย่างเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ นักวิทยาศาสตร์จะต้องให้ความสนใจและตอบสนองในทันที แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่จำเป็นต้องศึกษาเรื่องเดียวกันทุกคน เมื่อนักวิทยาศาสตร์เกิดความสนใจและเริ่มต้น ศึกษาหาความรู้ โดยการตั้งคำถามว่ามีปรากฏการณ์ใดบ้างที่สามารถใช้สนับสนุนได้ และมีอยู่มากน้อยเพียงใด แต่ปรากฏการณ์ต่างๆ ที่ได้รับความสนใจก็อาจถูกเบี่ยงเบนไปได้ ด้วยกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูล การแปลผลข้อมูล การบันทึกข้อมูล การจำกัดความสนใจกับข้อมูลที่ค้นพบในครั้งแรก หรือการสนใจข้อมูลเพียงบางส่วน ส่งผลให้ขาดความสนใจต่อข้อมูล หรือข้อเท็จจริงที่อาจค้นพบได้ ได้อีกในเวลาต่อมา นักวิทยาศาสตร์นะครับจึงต้องตระหนักอยู่เสมอว่า การลงข้อสรุปในทันทีทันใดอาจเกิดขึ้นได้เสมอ เนื่องมาจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น และสิ่งแวดล้อมของสังคมที่นักวิทยาศาสตร์อาศัยอยู่ มีส่วนผลักดันให้เกิดขึ้น ทั้งโดยความจงใจและโดยบังเอิญ แต่ผลที่ตามมาจากการลงข้อสรุปในลักษณะนี้อาจก่อให้เกิดความผิดพลาดได้ ความลำเอียงต่อการยอมรับข้อสรุป หรือการลงข้อสรุปใดๆของนักวิทยาศาสตร์อาจส่งผลโดยตรงต่อการสำรวจตรวจสอบด้วยเช่นกัน การเลือกใช้วิธีการที่ไม่เหมาะสมในการทดสอบ หรือการเลือกเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพต่ำ และไม่เพียงพอต่อการเก็บรวบรวมข้อมูล ก็อาจทำให้ข้อมูลที่ได้ไม่มีความเที่ยงตรง เกิดความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง หรือมีจำนวนข้อมูลไม่เพียงพอ ซึ่งส่งผลให้นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดในการลงข้อสรุปได้ แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาในช่วงต่อมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ก็จะรู้ว่าส่วนใดที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดหรือเกิดความลำเอียง และสามารถลงข้อสรุปใหม่ได้เช่นกัน นักวิทยาศาสตร์จึงต้องตระหนักอยู่เสมอถึงการหลีกเลี่ยงความลำเอียงดังกล่าว การศึกษาในบางเรื่องอาจไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ในขณะนั้น แต่ก็ต้องรับรู้และตระหนักไว้ด้วยว่า ประเด็นเหล่านี้ยังมีความจำเป็นที่จะต้องสำรวจตรวจสอบต่อไปในอนาคตนะครับ และ การขาดความรู้ความสามารถของตัวนักวิทยาศาสตร์เอง อาจทำให้เกิดข้อผิดพลาด และเกิดความลำเอียงอย่างไม่ตั้งใจได้เช่นกันนะ การศึกษาในทางวิทยาศาสตร์บางเรื่อง จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้านักวิทยาศาสตร์เองไม่สนใจหรือละเลยต่อความสนใจเรื่องเหล่านั้น ความชอบและไม่ชอบของนักวิทยาศาสตร์อาจส่งผลให้เกิดอคติของตัวนักวิทยาศาสตร์เอง จนละเลยที่จะศึกษาเรื่องหนึ่งเรื่องใดไปได้นะครับ เช่นนักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยอาจไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด ทั้งที่อยู่ในแหล่งที่มีสัตว์เลื้อยคลานชนิดนั้นอยู่ชุกชุม ก็จะละเลยนะครับที่จะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลาน ทำให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนั้นไม่ก้าวหน้าไปเท่าที่ควร ทั้งที่ เป็นแหล่งที่น่าจะทำการศึกษาได้เป็นอย่างดี ต่อไปเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่ 1.1.3 มีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 เหตุผลใดจึงมีผู้กล่าวว่าวิทยาศาสตร์เป็นผู้ให้คำอธิบายและการทำนาย นะครับ เหตุใดจึงมีผู้กล่าวว่าวิทยาศาสตร์ เป็นผู้ให้คำอธิบายและคำทำนายนะครับ กิจกรรมข้อที่ 2 ความลำเอียงและอคติมีผลต่อการศึกษาทางวิทยาศาสตร์อย่างไรมาดูแนวตอบข้อที่1นะครับ แนวตอบข้อที่ 1 ที่ถามว่าเพราะเหตุใดจึงมีผู้กล่าวว่าวิทยาศาสตร์ เป็นผู้ให้คำอธิบายและการทำนายนะครับ แนวตอบวิทยาศาสตร์นะครับ ได้พยายาม ศึกษาเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูล ข้อสนเทศ ข้อเท็จจริง ข้อสรุปต่างๆ และผลที่ได้จะนำไปสู่การอธิบายเรื่องต่างๆ ที่ยังไม่มีผู้ใดอธิบายมาก่อน ในการศึกษา ก็จะต้องมีการกำหนดจุดมุ่งหมายหรือตั้งสมมติฐาน เพื่อใช้เป็นแนวทางของการทำนายผล ที่ต้องการจะศึกษาไว้ล่วงหน้าในลักษณะของการคาดการณ์นะครับ แนวตอบกิจกรรมข้อที่2นะครับ ที่ถามว่าความลำเอียงและอคติ มีผลต่อการศึกษาทางวิทยาศาสตร์อย่างไร แนวตอบนะครับ ความลำเอียง และการมีอคติ อาจทำให้นักวิทยาศาสตร์ละเลยนะครับ ละเลยการศึกษาเรื่องที่น่าสนใจ หรือศึกษาได้อย่างไม่ครอบคลุมประเด็นที่จำเป็นนะครับ หรืออาจแปรผันออกมาผิดพลาดไปจากความเป็นจริงนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่ 1.1.4 วิทยาศาสตร์มีกระบวนการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับบุคคลหลากหลาย